สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family น้องครีมสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะเร็ว
กากามังล่างได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาเนาะ
นะคะ อุ้ยอุ้ยกอเจ้านะ
เขาน้อยครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่จันเพ็ญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านมาเมตตา ร่วมป้อนผลไม้ให้กับครอบครัวน้องครีมสาวน้อยตาหวานนะคะ ก็ มีกล้วยสิบหวีนะคะ แล้วก็อาหารตะกร้าเก้าสิบ ตะกร้าเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่จันเพ็ญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่าน มอบผลไม้หวานๆให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะ แล้วก็ ขอบคุณคุณแม่เทนเทนด้วยนะคะสำหรับกล้วยยี่สิบหวีนะคะนะคะ กับอาหารตะกร้าสิบตะกร้านะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งอื่นใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ กิจการงานที่ท่านประกอบอยู่ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวจะทำการเสิร์ฟให้กับน้องๆช้างเลยนะคะ ก็ อยู่ข้างหน้านี้นะคะตันตันตัน นะคะ
เอาเลย
ข้างหน้านี้เลยค่ะนะคะ
เราพี่เลย ฮะ กันในอิงคุย
แปด เก้า
เออสูงสูงเออเออใจเนาะสูงหมุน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 สูง
ดูดูลูกสาว ลูกสาวอ้อนอ้อนหิวแล้วอ้อนอยากทาน
เออสูง
โอ
ตาหวานนะสูงสูงสูง
้ย เออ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 ดูลูกสาวคุณแม่นะคะ
เรียกก่อนแล้ว เรียกก่อนแล้วสวัสดีค่ะตาหวานแล้วโอ้โอ้แม่ถูกกับป้า ครับแล้ว อ่า
อะไรมาการตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ โอ้โหเดี๋ยวจะเสิร์ฟอีกห้าสิบตะกร้านะคะนะคะตอนนี้ให้กระจายกันทานก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูความ อ่าเอ็นดูนะคะก็อย่างนี้เลยนะคะไม่ได้จัดบุฟเฟ่ให้คุณแม่เลยเนาะ อ่ามีซีดอโดโดนะคะ น้องครีม พี่แป้งนะคะคุณแม่ลินลิน เบอร์ดี้นะคะ แล้วก็ คุณปู่ทองคำนะคะ คุณแม่ดูคุณปู่ ทางนู้นเลยเบอร์ดี้จะได้ไม่แย่ง คุณปู่ทองคำนะคะ ว้าว ปูอร่อยไหมครับขอบคุณคุณแม่จันเพนนะขอบปู่เนาะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่เทนเทนด้วยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นคุณยายลำไพนะคะ ทุกเชือกก็ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟ ต่ออีกห้าสิบตะกร้านะคะ อ่าหมดหรือยังคะน้องครีมจะได้เสิร์ฟ อีกห้าสิบตะกร้าที่เหลือนะคะอุ้ยนะคะมีการออนปอนปอนกันอีกนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะจากคุณแม่จันเพนนะคะเมื่อคืนอาหารรอบดึกจากคุณแม่เทนเทนนะอันนี้อาหารเช้าจากคุณแม่จันเพนนะคะ ขอบคุณค่ะเสิร์ฟต่อเลยค่ะพ่อควานอีกห้าสิบตะกร้านะคะจัดไปเลยนะคะ
อ๋อ
ระหว่างที่พ่อควานจัดใส่ชามนะคะแล้วก็มาดูลูกสาวดูฟินมากนะคะฟินมาก คิมจ๋า คิมเอ้ย อนุเป็นยังไงลูกฮะนอนอิ่มหลับสบายหรือเปล่านี่ ฮะ นอนอิ่มหลับสบายหรือเปล่าคะ ไหน เอา ดีใจจนน้ำตาซึมบอก <laughs> อ่าขอบคุณคุณแม่นะคะก็ จัดใส่ตะกร้านะคะวันนี้ทีมงานเยอะมากเลยนะคะคุณแม่คะ น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อ่า จะเอ๊ะว่าไงคะเด็กดี ว้าว เฮ้ยดูเอาแม่เช็ดน้ำตาให้ก่อน
เดี๋ยวเลยแหละ เริ่มไม่ลิ้นหนาดู
มาเลยค่ะ เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยนะคะเสิร์ฟเลยน้องครีมนะคะ
คลิปใจเลยลูก
ครีมดีใจดีใจ
หมุนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอท่านี้ใหม่เดี๋ยว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้ว
เดี๋ยว
โชว์สักนิดไอ้ โชว์โชว์ดึง ดูโอ้สมมติ
ฟิวอย่าดี
เออ อย่าหวานหน่อย เออมาแล้ว
ทานเร็วมากนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะที่มอบความอร่อยให้กับลูกๆเสมอเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะขอบคุณนะคะ รักเสมอนะคุณแม่จ๋า <laughs> รักเสมอนะคะรักทุกๆวันนะคะ ทางครีมบอกว่ารักคุณแม่ค่ะโอ้ยดูท่าทางนาง ทางขาก้าวหน้าอีกโอ้ยนะคะ หลังจากเด็กๆทานเสร็จนะคะก็จะให้น้องครีมแสดงความขอบคุณคุณแม่นะคะนะคะให้เขาทานก่อนนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้เด็กๆก็ทานหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องครีมเป็นตัวแทนของครอบครัวนะแสดงความขอบคุณคุณแม่นะคะ
ตัวไหนนะ ตายแล้วลูกตายแล้ว โอ้โห เห็นได้ คุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณแม่นะคะรักคิดถึงเสมอนะคะขอบคุณสำหรับผลไม้หวานๆนะคะของครอบครัวน้องครีมนะคะ
หมุนหมุนหมุน
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะเออเออไหนไหนไหน มาดูลูกสาวแดนอายังไม่ยอมจบนะลูกสาวไม่ยอมจบนะคะ
แต่ว่าแล้วโอ้โอ้โอ้
อ่า สวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ เดี๋ยว
เออ